อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะอะฮลันบิกุม ขอต้อนรับสู่คลิปการเรียนการสอนภาษาอาหรับง่ายๆฉบับ Rosep Tutor กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอวลีง่ายๆในการกล่าวทักทายชาวอาหรับนะครับ วลีนั้นก็คืออะฮลันวะซะฮลัน ซึ่งแปลว่ายินดีต้อนรับครับ ฝึกพูดตามนะครับอะฮลันวะซะฮลัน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 ยินดีต้อนรับนะครับ ทีนี้เรามาฝึกอ่านกันบ้างนะครับ คำนี้ประกอบด้วยอักษรอาลิฟฮาอะนะครับอาลิฟฮาอ่านว่าอะลามอาลิฟอ่านว่าลันอะลันนะครับ ต่อไปนะครับวาวตัวนี้ออกเสียงวานะครับอะลันวาและสุดท้ายนะครับซะฮลันซีนฮาซาลามอาลิฟลันซะฮลันรวมกันนะครับอะฮลันวะซะฮลันอะฮลันวะซะฮลันวลีนี้พูดก็ดีนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับลูกค้า เขียนก็ดีนะครับ เอาไปแปะไว้หน้าร้าน จะทำให้ชาวอาหรับรับทราบได้ว่าเรายินดีต้อนรับคุณเสมออะฮลันวะซะฮลัน ฝึกฝนให้คล่องแคล่วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ มาอัสลามะอิลัลลิกาอินชาอัลลอฮ์